ก็โทษทีมาช้าเพราะว่าแพ้อากาศเป็นภูมิแพ้ อากาศเปลี่ยนอ่ะเซอร์จะเช็คนิดนึง แล้วก็เวลาแจ้งไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มีมีนาแจ้งว่ามาตามเวลา ปาล์มไม่รู้ไอ้ตามห้าโมงครึ่ง คือ <coughs> ส่วนหนึ่งอย่างที่เซอร์เคยบอกอ่ะโค้ชเรามีไม่กี่คนมีเซอร์มีพี่ปาร์คมาช่วย นักกีฬาเรามีเป็นสิบเลย เซอร์ต้อง save ตัวเองจังหวะไหนที่เซอร์ ต้องพักเซอร์ก็พักตรงไหนที่เซอร์ อย่างเงี้ยถ้ามากับมีนาสองคนใช่ป่ะสี่โมงครึ่งร้อนนะ เออเซอร์ต้องดูเอ้ยความเหมาะสมอย่างเงี้ยพี่ปาร์คมาโอเคอุ่นใจขอบใจมากปามาเร็วเออดีไอ้ตามมันฝึกงาน หลายๆคนมองว่าเข้าใจเรื่องฟุตบอลผิด เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำเป็นอาชีพแต่พวกคุณคงคิดอยู่ในใจแหละ เขาคิดว่าการซ้อมบอลคนต้องเยอะๆต้องแบ่งข้างเล่นได้ ไม่เกินสิบหก เพราะว่าอะไร ยัง ติดเพื่อนอยู่ เป็นกลุ่มๆเยอะๆแต่ถ้าในระดับ Elite Player ผู้เล่นระดับที่ไปเล่นสโมสรไหนก็ได้ เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า Private Training ก็คือการซ้อมฝึกเฉพาะบุคคล เมเซอร์ไม่ worry เลยจะมาหนึ่งคนสองคนสามคนคนเดียวก็ซ้อมได้เพราะอยู่ในนี้ ปาล์มขาดอะไรเซอร์เห็น ไปลงทีมเห็นเก็บข้อมูลเดี๋ยววันนี้มีตามมาอีกคนนึง นะครับเดี๋ยวก็จะเติมให้ อย่างปาล์มวันนี้จะเอาเรื่อง หนึ่งวี หนึ่ง กับเรื่องหลังลายที่ต้องเข้าไป defense เพราะตอนนี้เราเล่น center ให้ทีมเป็นหลัก นะครับมีนาก็จะเล่นเรื่องจ่ายเมื่อไหร่เคลื่อนเมื่อไหร่เลี้ยงเมื่อไหร่เพราะมีนาแข็งแรงอยู่แล้ว แต่ขาดตรงเนี้ยซึ่งตัวเนี้ยกำลังมาแล้วที่เซอร์เห็นทุกวันนี้ มีนาเริ่มเข้าใจว่าจะจ่ายเมื่อไหร่จะ move เมื่อไหร่ ดีขึ้น โอเคตามนี้ไป วันนี้ซ้อมแค่สามคน เหนื่อยไหมครับวันนี้
เหนื่อยครับ
ว้า สามคนยังเหนื่อยได้อีกอะ ปามาปาไม่พูดเลยอะ
ปากซีดแล้ว
ตามมา
เหนื่อยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยตามมาทีหลังเลยนะ
เออ
เพิ่งมาเอง